ก็สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้ ทางสวนธรรมก็เดินทางมา แผ่เมตตาที่ ถ้ำเมืองออนอำเภอสันกำแพงนะครับ วันนี้เราจะมาทำพิธีแผ่เมตตาด้านในนะครับ แล้วก็ไปเยี่ยมชม ภายในถ้ำนะครับ เดินขึ้นบันไดหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดขั้น
มาหันหน้ามา วันนี้จะพาลูกหลานขึ้นถ้ำ ไปกราบไหว้ปู่ ไปขอขมาถวายใบสี ใบสี เดี๋ยวเราไปทำพิธีในถ้ำกัน
ขึ้นมาแล้วยังไม่ถึงครึ่งทางนะ ก็ชันอยู่ ข้างล่างนี่นู่น อันนี้แม่ชีดา
ค่ะของจริงนะคะ
ผู้ป่วยเกือบจะติดเตียงแล้ว
ติดเกือบติดแล้วค่ะ
<laughs> ลาตายแล้ว
ตายแล้วค่ะ
วันนี้มาเดินขึ้นเขานะ
ค่ะ
ไป
ไรเลยพี่
สุดยอดบ่
เปิดโฉมหน้าหน่อยเปิดโฉมหน้าหน่อย
นี่
เปิดหน่อยโชว์หน่อย
นี่มาลาตายแล้วนะนี่
เนี่ยคือรอดตายค่ะ
ปฏิบัติสามเดือนเดินขึ้นเขาแล้ว นี่แหละ
ปฏิบัติธรรม
อืม
หน้าที่สวนธรรม พุทธานะโมพุทธายะ
เออ เนี่ยพลังปฏิบัติเนาะ
อ่านี่คือพลังปฏิบัติ
ครูบาอาจารย์รักษา
พลัง กรรมฐาน
เออ
พลังสมาธิกรรมฐาน
บารมีหลวงพ่อเพิ่น
บารมีหลวงพ่อ
ปกปักรักษา เอ้ย
ปกปักรักษา
สามเดือนแล้วเดินขึ้นเขาเลย
แต่สามเดือนเดินขึ้นเขา เดินขึ้นถ้ำ
เหนื่อยวะนี่เมื่อยวะนี่เมื่อยวะไหวปะ
เมื่อวานได้ นะ
ไหวอยู่เนาะ
ไปดิ
ไหวสิ
แล้วเมื่อยบ่ล่ะบ่เมื่อยธรรมดาเด้อ
โอ้
คนอายุหกสิบห้าแล้วค่ะ
อันนี้ หกสิบห้าแล้วนี่ไม่ใช่เขาน้อยๆนะ
ค่ะ
ชันนะนี่สูงนะ
อายุหกสิบห้า
ร้อยแปดสิบเจ็ดขั้นนะ
อ่า รักษารักษากับหลวงพ่อ
สุดยอด
หลวงพี่เมตตาค่ะ ตอนนี้ขณะนี้ยังไม่ถึงสามเดือน
อันนี้มาถึงบ่
ยัง
เกือบแล้วเนาะอีกปลาย
เกือบจะ ขึ้น บันไดขึ้นเขาได้สบายสบายเลยค่ะ
ๆโอ้
สำเร็จแล้ว
เออ บุญ
สาธุ
เออ
สาธุสาธุท่านผู้ชม
อันนี้ก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับทางซ้ายก็จะไป นมัสการ ทางนี้ก็จะไปนมัสการหลวงพ่อทันใจ ขึ้นไปบนยอดเขาสูง สูงถือว่าสูงเลยล่ะขึ้นไปอีกเหนื่อยนึงอ่ะ แล้วก็ ทางนี้ก็จะเป็นทางลงถ้ำละ นะครับ เมื่อกี้ก็ เป็นแม่ชีดา ที่มาปฏิบัติ ก่อนหน้านั้นเคยมา ลาตายละคิดว่าตัวเองจะตายแน่ๆละ ป่วย เดินไม่ได้ไม่มีแรงแล้วก็ คานละนะถึงขั้นคานละ วันนั้นก็มาลาตาย ก็ จากวันนั้นถึงวันนี้ประมาณเกือบสามเดือนละหลังจากที่ให้มาปฏิบัติ เจริญวิปัสสนา ภาวนา ตอนนี้ก็ ขึ้นเขามาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดขั้นแล้ว นะ อายุหกสิบกว่านะ วันนี้หน้าตาสดชื่นแข็งแรงเดินขึ้นเขาได้นะ ก็ถือว่า เป็นบุญจากการภาวนานะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในเมตตานะ นี่ก็เป็นเรื่องที่ น่าอัศจรรย์อยู่พอสมควรนะเพราะว่า มีทั้งตัวบุคคลแล้วก็เหตุการณ์ นะถือว่า <coughs> มี มีที่มาที่ไปมีเหตุที่มาที่ไปนะครับ นี่ก็เดินขึ้นมาแล้วนะแม่ชีดา
มันบ่แม่นหยังเกือบข่อยนี่มันยาว
เออค่อยๆย่างลงไป ค่อยๆก้าวลงไปเด้อมันชัน
เอาเกือบไว้บงนี่แล้ว
เออถอดไว้ก็ได้
เพราะว่ามันเกือบนี่มันบ่เสมอเท้า
เออเออถอดไว้นั่นแหละ
เหยียบส้นเท้า
ชันมากนะทางลง ลงไปทางนี้ชัน ค่อยๆมุดเอา มีชีดาลงไปแล้วนะ ไม่ใช่ชันธรรมดานะมัน <coughs> น่าจะสี่สิบห้าองศาเกือบจะเก้าสิบแล้วแหละนะ ความชันของมัน ทางลงนี่นะทางลงทางขึ้นนะ เดินลึกลงไปก็ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ต้องเดินบันไดลงไปอีก ความสูงก็โอ้ประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าองศาถึงห้าสิบองศาเลย ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับข้างล่างนี่ตรงนั้นเป็นพระธาตุนมผา ขาวๆนะ ไปก้าวเด้อมันชันเด้อนี่ เออมันชันมาก ค่อยๆก้าวลงค่อยๆเดี๋ยวเราจะลงไปทำพิธีด้านล่างนะ เห็นไหมชันมากเลยนะ นี่เกือบจะห้าสิบองศาเลยนะทางลงนี่นะ เดินระวังเด้อ ข้างล่างสูงมากนะ พระนอนครับ ประดิษฐานอยู่ภายใต้ พื้นถ้ำนะ ถ้าญาติธรรมที่ ยังไม่เคยมาก็อยากให้ได้รับชมร่วมกัน แล้วก็วันนี้เราจะทำพิธี อธิษฐานจิตขอพรนะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาเยี่ยมมาชมแล้วก็ เป็นการสร้างบารมีอันนี้เออ
เอ้า ว่าองค์เจ้า
มาไหว้สักการะขอพร วันนี้ก็จะถวายบายศรี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะธาตุมหาโพธิง
นี่
พุทธรูปังสการะสการังสทานาคะโรเกเทวโรเกตาวติงเสพรหมโรเก ชัมพูทิเปรังกาทิเปสารีละธาตุโยเกสาธาตุโยอรติปีสหัสเสธัมมขันเท ปาหะเจติยังนระเทเวหิปูชิวันทามิสัพพโส วันนี้ข้าพเจ้าแม่ชีทรัพย์มังกรรวมถึงญาติธรรมลูกหลานทั้งหลายทั้งปวงรวมถึงกัลยาณมิตรก็มาขอกราบไหว้พระธาตุนมผาณถ้ำด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมใดทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้าและญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่านและก็ลูกหลานนาคีนาคาทั้งหลายทั้งปวงหรือเทพพรหมพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมทั้งบรรพบุรุษทุกผู้ทุกท่าน ผู้ที่เคยร่วมบุญร่วมกุศลมาในสวนธรรมพุทธนะโมพุทธายะหากกรรมใดวิบากกรรมใดที่ได้ติดได้ตกอยู่ในสถานที่แห่งนี้บัดนี้ข้าพเจ้าแม่ชีทรัพย์มังกรขอเป็นตัวแทนขอกราบขมากรรมให้แก่ลูกหลานทั้งหลายทั้งปวง และบรรพบุรุษทุกผู้ทุกท่านนาคีนาคาเจ้าป่าเจ้าถ้ำแห่งนี้เพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคลหากกรรมใดพันธนาการใดที่เคยสาปเคยแช่งเคยจองเวรจองกรรม บัดนี้ขอขมากรรมแด่ทุกผู้ทุกท่านที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าเป็นตัวแทนในสวนธรรมพุทธนะโมพุทธายะแผ่ไปถึงลูกถึงหลานทุกผู้ทุกท่าน ผู้ที่เคยร่วมบุญร่วมกุศลทำบุญทำสร้างบารมีร่วมกับสวนธรรมพุทธนะโมพุทธายะได้มีโอกาสได้มีไม่ได้มีโอกาสได้มา บัดนี้ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนให้แก่ทุกผู้ทุกท่านรวมถึงตัวข้าพเจ้าเองและก็ลูกหลานทั้งหลายและแม่ชีที่ปฏิบัติอยู่ร่วมที่มาในสถานที่แห่งนี้ หากกรรมเวรใดที่ติดที่ตกที่ยังทำให้ตัวเองต้องทุกข์กายทุกข์ใจเจ็บกายเจ็บใจเจ็บเจ็บกายเจ็บใจแล้วก็ป่วยในโลกของเวรของกรรมทั้งหลายทั้งปวงก็ขอถอดขอถอนซึ่งวิบากกรรมซึ่งพันธนาการทุกสิ่งทุกประการ บัดนี้มาถึงสถานที่ตรงนี้ขอชำระล้างด้วยจิตกายวาจาใจทั้งหลายทั้งปวงให้เป็นกุศลเป็นผลบุญผลทานบารมีสร้าง หากกรรมใดที่เคยตกเคยติดไปสถานที่แห่งนี้ก็ขอกราบขมากรรม หากบุญใดที่เคยสร้างไว้สถานที่ตรงนี้ก็ขอเบิกบุญนี้บารมีนี้ไปค้ำหนุนค้ำชูในตัวในตน หากข้าพเจ้าได้เคยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วในบุญในกุศลบังเกิดแล้วก็ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้าได้เคยสร้างเคยสะสมมาอุทิศบุญกุศลให้แก่ท่านทั้งหลายที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้โปรดรับบุญรับกุศลที่ข้าพเจ้าได้อุทิศไปแผ่ไปลงหน้าที่นี้ด้วยเถิด
สาธ
สา ธุสาธุสาธุ
ุ
จะคาเม ทารุวนาคาหะเนเคหะวัทุม หิเขเต กุมมาชายันตุเทวาชระธารวิสเมขะยักขาคันทะพนาคา ติสันตาสันติเกยัง มุนิวารวาจนังสาทโวเม สุนันตุ ธรรมสาวานการโร อายัมพาทันตา ธรรมสาวานการโร อายัมพาทันตา ธรรมสาวานการโร อายัมพาทันตา สา ธุอุกาสะข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังขอบูชาครูอาจารย์เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้ถ้ำเมืองอ่อนณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งพระธาตุนมผาแห่งข้าพเจ้าผู้จะนมัสการขอนอบน้อมพลังแห่งบุญญาธิการเทวดาทั้งหลายในสากลทั้งโลกทั้งสามนี้โปรดจงมาเป็นพิธีโปรดจงมาเป็นพยานในการมากระทำเพื่อนมัสการขอขมาในเหตุแห่งเวรกรรมทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ประสบพบเจอ หากบุญใดบารมีใดที่ยังเบิกไม่ได้ยังติดยังขัดทุกแห่งทุกหนบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญบุญญาณบารมีมาสู่กายสู่ตัวสู่ตนที่ข้าพเจ้าอยากจะได้ทำการเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวแก่ตนเพื่อจะทำการคำนุนพระพุทธศาสนาอัญเชิญบารมีแห่งองค์พระพุทธชินราชเพื่อประดิษฐานณสวนธรรมพุทธนะโมพุทธายะหากเทพเทวาองค์ใดนาคีนาคายักษียักษาเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ทั้งยนต์ยิงยักษ์ยมพบาลทั้งหลายทั้งปวงพระราหู มังกรกินรีพระเปกศักษาทั้งหลายทั้งปวงพญาครุฑพญานาคผู้ที่ปกปักรักษาทุกเหล่าทุกแห่งทุกหนเทพพรหมเทวดานาคีนาคะทั้งหลายทั้งปวงที่ต้องการสร้างบารมีเพื่อคำนุนพระพุทธศาสนาบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านทั้งหลายโปรดนำพาลูกหลานเพื่อไปสร้างบุญญาณบารมีขออัญเชิญญาณบารมีแห่งตัวแห่งตนที่ข้าพเจ้าได้กระทำการได้ปฏิบัติบูชามาเนิ่นนานนับแสนศาสตร์ไม่ถ้วนอยู่ในทิศตรงไหนขอพระแม่ธรณีเจ้าพระแม่คงคาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าธรรมเจ้าลายทั้งปวงจงเปิดทางให้แก่ข้าพเจ้าเพื่อจะดึงญาณบุญบารมีของตัวของตนมาอยู่กับตัวกับตนเพื่อจะได้ทำการมงคลใดๆให้สำเร็จทุกสิ่งทุกประการหากเกิดการผิดพลาดตรงไหนข้าพเจ้าขอขมากรรมขอนอบน้อมทุกผู้ทุกท่านจงเปิดทางจงเป็นพยานในการมากระทำการสิ่งใดให้สำเร็จทุกสิ่งทุกประการตัวขัดอย่าได้ใกล้ตัวมารอย่าได้เข้ามาปองร้ายทำลายอาณาจักรแห่งข้าพเจ้าที่จะได้ทำการใดๆให้สำเร็จทุกสิ่งทุกประการเมื่อเมื่อเมื่อข้าพเจ้าได้ตั้งสวดการมงคลใดๆให้สำเร็จทุกสิ่งตั้งใจหมายตั้งใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ บัดนี้ข้าพเจ้ามาในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มาบอกกล่าวแต่เทพพรหมพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในสากลโลกแห่งนี้ เพื่อเป็นมงคลชัยเพื่อจะได้นำหนุนและเคยร่วมบุญสร้างบุญสร้างบารมี ขอให้ท่านจงนำพาลูกหลานที่มีกายหยาบสังขารเพื่อไปทำการ เพื่อให้ได้ชำระล้างวิบากกรรมเวรทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้าได้มาอัญเชิญนี้ด้วยเถิด
สา
สาธุสาธุสาธุนะมุหา
ธ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา หกีทานังวารังคันทังสีวาลีจะมหาเถลังอหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิจามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเปยกาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตปาหุหาติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิลาทายโยวิลาโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโย พุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
นะโม นะโม เอรา